สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องข่าวข้างบ้านนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน คุณผู้ฟังครับในเวทีการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องให้เราได้ขมวดคิ้วตามติดกันแทบจะรายวันเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมการช่วงชิงอำนาจที่กำลังพลิกผันอย่างรวดเร็วชนิดที่ว่าหลายคนตามกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว และจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นความสัมพันธ์ที่ดูเปราะบางราวกับแก้วบางๆ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาจับท่าทีของพรรคภูมิใจไทยกันครับว่า พวกเขากำลังคิดอะไรกำลังเดินเกมแบบไหน และที่สำคัญคือพวกเขากำลังจะฉีก MOA หรือข้อตกลงที่เคยให้ไว้กับพรรคประชาชนจริงหรือไม่ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันจะส่งผลสะท้อนกลับมาถึงพรรคประชาชนอย่างไร ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นมันก็คือวันที่พรรคประชาชนตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ โดยการยกมือโหวตสนับสนุนให้คุณอนุทิน ชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคเสียงน้อยในตอนนั้น ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่มันมาพร้อมกับข้อตกลงหรือที่เรียกกันว่า MOU หรือ Agreement ที่มีลายลักษณ์อักษรชัดเจน ซึ่งหัวใจสำคัญของข้อตกลงนั้นก็คือรัฐบาลของคุณอนุทิน จะต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือนนับจากวันแถลงนโยบาย เพื่อเปิดทางไปสู่การเลือกตั้งใหม่ และการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามเกมใช่ไหมครับ พรรคภูมิใจไทยก็ได้เก้าอี้นายกไปครอง ส่วนพรรคประชาชนก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ในการปลดล็อกประเทศ แต่คุณผู้ฟังครับในโลกของการเมืองไม่มีอะไรที่เรียบง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนดีสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วชนิดที่ว่าหลายคนตามกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว และจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นความสัมพันธ์ที่ดูเปราะบางราวกับแก้วบางๆ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาจับท่าทีของพรรคภูมิใจไทยกันครับว่า พวกเขากำลังคิดอะไรกำลังเดินเกมแบบไหน และที่สำคัญคือพวกเขากำลังจะฉีก MOA หรือข้อตกลงที่เคยให้ไว้กับพรรคประชาชนจริงหรือไม่ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันจะส่งผลสะท้อนกลับมาถึงพรรคประชาชนอย่างไร ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นมันก็คือวันที่พรรคประชาชนตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ โดยการยกมือโหวตสนับสนุนให้คุณอนุทิน ชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคเสียงน้อยในตอนนั้น ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่มันมาพร้อมกับข้อตกลง หรือที่เรียกกันว่า MOU หรือ Agreement ที่มีลายลักษณ์อักษรชัดเจน ซึ่งหัวใจสำคัญของข้อตกลงนั้นก็คือรัฐบาลของคุณอนุทิน จะต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือน นับจากวันแถลงนโยบาย เพื่อเปิดทางไปสู่การเลือกตั้งใหม่ และการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามเกมใช่ไหมครับ พรรคภูมิใจไทยก็ได้เก้าอี้นายกไปครอง ส่วนพรรคประชาชนก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ในการปลดล็อกประเทศ แต่คุณผู้ฟังครับ ในโลกของการเมืองไม่มีอะไรที่เรียบง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนดีสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พรรคภูมิใจไทยที่เคยเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเสียงน้อยในบัดนี้ กลับกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กขนาดมหึมาที่กำลังดูด สสจากพรรคต่างๆ เข้ามาเสริมทัพตัวเองอย่างต่อเนื่อง ภาพที่เราได้เห็นกันแทบจะรายวันเลยนะครับ ก็คือการเปิดตัวสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติบ้าง จากกลุ่มบ้านใหญ่ต่างๆ บ้าง ที่แห่กันเข้ามาแสดงตัวสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย จนตอนนี้นักวิเคราะห์การเมืองเขาประเมินกันว่าตัวเลขสสในมือของคุณอนุทิน มันอาจจะพุ่งทะยานจาก หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียงในวันจัดตั้งรัฐบาล ไปแตะที่ตัวเลข สองร้อยแปดสิบ เสียงแล้วด้วยซ้ำ สองร้อยแปดสิบ เสียงนี้มันเกินครึ่งสภาไปไกลแล้วนะครับคุณผู้ฟัง มันหมายความว่ารัฐบาลของคุณอนุทิน ไม่ใช่รัฐบาลเสียงน้อยอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงมากที่มีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ และนี่คือจุดที่ทำให้ข้อตกลง MOA ที่เคยทำกันไว้มันเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรงครับ เพราะในข้อที่ สี่ เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าห้ามกระทำการใด ๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่ภูมิใจไทยกำลังทำอยู่ตอนนี้มันสวนทางกับข้อตกลงอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้ร้อนถึงขนาดที่นักการเมืองรุ่นเก่าหลายท่านต้องออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดว่าพรรคประชาชนกำลังถูกหลอกใช้หรือโดนต้มไปแล้วหรือยัง เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เกมมันจะพลิกกลับตาลปัตรไปหมดแล้วพรรคภูมิใจไทยที่เคยเป็นฝ่ายได้เสียเปรียบ บัดนี้กลับกลายเป็นผู้คุมเกมอย่างสมบูรณ์ เพราะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาพลังการต่อรองของพรรคประชาชนที่เคยมีอยู่ก็ดูจะลดน้อยถอยลงไปอย่างน่าหายใจเลยครับ จากเดิมที่เคยใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เสียงเป็นเหมือนไม้ตายในการขู่ว่าจะล้มรัฐบาล แต่ตอนนี้ถ้าหากรัฐบาลมีเสียงสนับสนุนมากถึง สองร้อยแปดสิบ เสียงจริง ๆ แล้ว การขู่แบบนี้มันจะยังน่ากลัวอีกหรือไม่ นักวิเคราะห์การเมืองเขามองว่านี่คือเดินเกมตามตำราที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตนะครับ โดยเฉพาะตำราของพรรคไทยรักไทยเมื่อปี สองห้าสี่แปด แผนการที่ว่านี้ก็คือ ดิว ดูด ดึง ดิว คือเจรจาต่อรองกับบ้านใหญ่และกลุ่มก๊วนต่างๆ ดูด คือดูด สสเข้ามาเสริมทัพให้ได้มากที่สุด ดึง คือดึงเวลาและสร้างสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง เป้าหมายของภูมิใจไทยตอนนี้ไม่ใช่แค่การประคับประคองรัฐบาลให้อยู่รอดไปวันๆอีกต่อไปแล้วครับ แต่คือการควบรวมกิจการทางการเมือง สร้างพรรคให้ใหญ่และแข็งแกร่งที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นหลังจากการยุบสภา แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรให้ตัวเองชนะในการเลือกตั้ง คำตอบก็คือการสร้างกระแสชาตินิยมขึ้นมาครับ คุณผู้ฟังจับตาดูประเด็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาให้ดีนะครับ เรื่องนี้จะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด รัฐบาลจะแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของรัฐบาลวีรบุรุษขึ้นมา ปลุกกระแสความรักชาติให้เข้มข้น และดึงคะแนนนิยมจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม ให้มาเทอยู่ที่ตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มาจากพื้นที่บุรีรัมย์ก็ยิ่งตอกย้ำทิศทางนี้ ในขณะเดียวกันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนพยายามผลักดันนั้น ก็จะถูกทำให้สะดุดหรือล่าช้าออกไป โดยอาจอ้างเหตุผลเรื่องความซับซ้อนของคำวินิจฉัยศาลหรือขั้นตอนต่างๆที่ต้องใช้เวลา เพราะพวกเขารู้ดีครับว่า ในสถานการณ์แบบนี้ ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับปัญหาปากท้อง ปัญหาชายแดน และกระแสรักชาติมากกว่าเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่กระแสชาตินิยมมันพุ่งขึ้นถึงขีดสุด คะแนนนิยมของภูมิใจไทยนำโด่ง เมื่อนั้นแหละครับ คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการยุบสภา ภายในกรอบเวลา สี่ เดือนตามสัญญา คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ สุดท้ายแล้วภูมิใจไทยก็จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพรรคประชาชนทุกอย่างเลย คือยุบสภาภายใน สี่ เดือน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พรรคประชาชนที่เคยหวังว่าการยุบสภาจะนำไปสู่การเลือกตั้งที่ตัวเองจะได้ประโยชน์ ก็อาจจะต้องลงสู้ในสนามเลือกตั้งที่กระแสลมมันเปลี่ยนทิศไปแล้วโดยสิ้นเชิง นี่คือเกมการเมืองที่ถูกวางแผนมาอย่างแยบยลและซับซ้อนอย่างยิ่งครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่อาจจะทำให้ภูมิทัศน์การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และทำให้พรรคประชาชนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หนาวสถานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำถามที่ยังคงค้างใจก็คือ แล้วพรรคประชาชนจะตอบโต้กับเกมนี้อย่างไร พวกเขาจะยังคงยึดมั่นในข้อตกลง MOA ที่กำลังถูกบิดเบี้ยวนี้ต่อไปหรือไม่ และพวกเขาจะหาทางประคองตัวเองให้รอดพ้นจากพายุลูกใหญ่ทางการเมืองลูกนี้ได้อย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้ห้องข่าวข้างบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์การเมืองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ